สวัสดีค่ะ Kanomtann Channel ค่ะ วันนี้นะคะพี่ตาลจะมาชวนน้องๆทำขนมญี่ปุ่นเซตนี้ค่ะ เยลลี่หยดไข่ปลาหมึกนั่นเอง น่าเล่นมากๆเลยนะคะ นี่เจ้าปลาหมึกปากหูเลย น่ารักเชียว <laughs> ดูแล้วก็น่าเล่นมากเลยนะคะ วิธีการทำเขาอยู่ด้านหลังนะ พี่ตาลลองดูแล้ว มีการบีบๆได้ไข่ปลาหมึกด้วยนะ น่าสนุกเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาทำกันเลย เยลลี่หยดไข่ปลาหมึกนะคะ นี่นะคะ เยลลี่หยดไข่ปลาหมึกที่พี่ตาลจะมาทำในวันนี้ ด้านหลังนะคะจะเป็นวิธีการทำที่เราต้องเตรียมก็คือน้ำนะ ดูหน้าซองน่าเล่นมากเลย ดูเจ้าปลาหมึกหลั่นล้ามาก <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าเราจะได้ไข่ปลาหมึกไหม น่ารักมาก เรามาเริ่มทำกันเลย ดูซิว่าเราจะได้อะไรบ้างในหนึ่งเซตนะ อุ้ย เปิดออกมาแล้วนี่ ได้4ซองนะคะ สีส้ม อันนี้เป็นสีเงิน สีฟ้าแล้วก็สีชมพู ออกแดงๆนิดนึง โอเค วางไว้ก่อนนะ อุปกรณ์ที่เขาให้มา ช้อนเล็กๆ 1 อัน อันนี้ต้องเป็น ตัวแม่ปลาหมึกแน่เลยที่มันจะออกไข่ให้เรานะ นี่ บีบถาดนะ มีเบอร์1เบอร์2โอเคเลย เดี๋ยวเรามาทำกันเลย เริ่มจากเติมน้ำนะคะ ลงไปตามขีดเลย เขาจะมีขีดไว้ให้นะ เติมทั้งสองด้านเลย เติมทีเดียวเลยนะ ไว้ โอเค เติมน้ำแล้วนะ จากนั้น ให้ใส่ เขาจะมีเบอร์บอกให้เนาะ ว่าไหนซอง1ซอง2ซอง3นะ อันนี้ซองที่1นี่นะคะ เติมลงไปในช่องที่1ชื่อจะได้น้ำสีฟ้าๆอันนี้ออกมาซองที่1นะ คนให้ผงมันละลายนะ โอเคละลายแล้ว จากนั้นเติมซองที่สองเลย นี่ ซองที่สอง ลงไปในช่องที่สองนะ อ้าว คนเช่นกัน คนให้มัน ละลาย ซองที่สองนี่มัน พอผงมันโดนน้ำแล้วรู้สึกว่ามันจะหนืดๆนะมันจะมีความเข้มข้นมากกว่า พี่ตาลก็คนจนละลายหมดแล้วนะ นี่ เห็นน้ำค่อนข้างจะหนืดๆเหนียวๆนิดนึง จากนั้นเขาให้เอาเจ้า ตัวแม่ปลาหมึกนี่เลย ตัวแม่ปลาหมึกทำหน้าแบ๊วๆนี่ <laughs> นี่นะ ตัวนี้ ดูดน้ำจากช่องที่สองแล้วก็มาบีบในนี้เลย เราจะทำ ลูกมันแล้ว ดูทีเดียวให้หมดเลยป่ะ <laughs> อุ้ยมันยังละลายไม่นี่เลยอ่ะ มันยังเป็นไอ้นี่เลยพี่ตันนึกว่ามันละลายแล้วมันยังมีเป็นตะกอนตะกอนอยู่เลย บีบแบบทีเดียวหมดเลย โอเคเหลือนิดหน่อยนะ ทีเราก็จะมาบีบลูกมันกัน เดี๋ยวเราจะมาได้ตัวไข่มาแล้วนะ นี่เราจะเริ่มบีบแล้ว หนึ่งหยดละ <laughs> ได้ลูกได้ไข่หนึ่งไข่แล้วเนาะ อุ้ย <laughs> สนุกตรงเนี้ย ดูสิเพลิดเพลิน เรามา ผลิตไข่ปลาหมึกกันนะ เอาคุณแม่แบ่งค่ะแบ่ง <laughs> โอ้เพียบ เยอะมากคุณแม่แบ่งค่ะ โอ้คุณแม่คนนี้มีลูกเยอะมากๆเลยดูดูดู <laughs> สนุกดูหยดมันมาก ตึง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 เลย ดูกว่าจะหมดนี่ ได้เยอะมากเลยนะ ดู <laughs> อย่างกับฝนตกเลยอ่ะ นี่เธอลูกเธอดกมากเลยนะจ๊ะ คุณแม่ ป้าบีบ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 ลงไปเลย หมดไหม โอเค เบ่งค่ะโอ้โหโอเค ยังไม่หมดนะจ๊ะยังเหลืออีกนิดหน่อยพี่จะเอาให้หมดเลย คุณแม่ เบ่งต่อนะคะมีก๊อกสองค่ะ <laughs> ปั๊บปั๊บปั๊บหูเยอะมากจะเต็มถ้วยนี่ละ อ้าว โอเค เหลือนิดหน่อยเนาะไม่เป็นไรหูแต่ได้เยอะมากเลยนะ เดี๋ยวทิชชู่เช็ดหน่อย เพราะเดี๋ยวเราต้องใช้ช่องนี้นะ มีกระเด็นกระโดดเยอะมาก เช็ดออกเลยนะ เพราะเดี๋ยวเราต้องเอาผงใส่ในช่องนี้อีก ว้ายทิ้ง ดูเราได้ไข่ปลาหมึกนะเป็นเม็ดเท่าๆกันเลยอ่ะตึกดุยมากดู <laughs> น่ารักอ่ะ มัน เหมือนไข่ปลาหมึกนะมันเหมือนไข่ปลาไข่กุ้งโอ้ดูสิ <laughs> เม็ดมันเท่าๆกันหมดเลยอ่ะ จะกลายเป็นลูกออสอยู่แล้วนะ พี่ตาลว่า คนคิด เมนูนี้มาโอเคมากเลยนะขนมอันเนี้ยดู <laughs> ยุบยับมากเลยอ่ะเหมือนลูกออสเลย <laughs> เย้ขั้นตอนต่อไปคือเทซองที่3ลงไปในช่องที่2นี้เลย นี่เราจะทำตัวลูกอมละ เป็นนี้เลยเทเสร็จแล้วให้ตักน้ำในนี้ เอาแต่น้ำมันเนาะ3ช้อนไว้1 2 3นะคนเลย ว้ายมันมีอันนี้ติดมาด้วย ฟองอ่ะมันเป็นฟองดูว้าว ฟูมาก <laughs> ขนมญี่ปุ่นของเล่นเนี่ย ของเล่นกินได้เนี่ยโอ้พี่ตาลก็ชอบทำเนาะ ตาลว่ามันสนุกสนานดี บางทีเราก็มาเดานะเพราะมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะแต่ก็อ่านไม่ออกก็เดาๆเอา กระดาษเช็ดก่อน โอ้ยเปรี้ยว จี๊ดมากรสมะนาวเลยเนี่ย เขาบอกว่านะขั้นตอนต่อไปคือ ให้เอาอันนี้ นี่เราให้เราช้อนไข่เนี่ย เทลงไปเลยบรูซ ดู ทำไมมันเป็นแบบนั้นน่ะ จะน่ากินไหมเนี่ย อุ๊ยดูสิ มันเป็นฟองๆอ่ะ ลูกเธอเยอะมากฉันจะกินลูกเธอให้หมดเลย เหมือนมันจะจม <laughs> มันจะจมไปแล้ว ปุ๋งๆไปเลย เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไป นี่เลยซอง สุดท้ายแล้ว โรยลงไปในนี้เลยนะเพื่อความสวยงาม <laughs> อันนี้มันจะเป็นเหมือนตัวแบบ เป็นท็อปปิ้งอะโรยๆ น่าจะเพิ่มรสชาติเนาะ เปรี้ยวซ่าเมื่อกี้เปรี้ยวมาก ชิมแล้วนี่มันจะ หน้าตาเป็นแบบนี้ว้าย แต่ชิมเม็ดเม็ดมันอะ หนึ่งช้อนนี่เลย ไอตัว ฟองสุดท้ายอะมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นน้ำตาลมันทำให้หวานขึ้น แต่ตอนแรกน้ำมันเปรี้ยวมาก พอใส่ไข่ไปแล้วอะไข่มันมีความ ดึงดัง นุ่มๆ เมื่อกี้ ตกลงมันคืออะไร เหมือนเม็ดสาคู ดูดิ เหมือนเม็ดสาคูจริงๆนะคลิปนี้นะคะ เซตนี้เลย เยลลี่ไข่ปลาหมึก อร่อยมาก เปรี้ยวๆหวานๆได้แม่ปลาหมึกมาหนึ่งตัวนะไว้บีบทำไข่นี่ น่ารักดีอยู่ ตอนทำก็สนุกสนานเพลิดเพลินได้ไข่ปลาหมึก ออกมาเหมือนเม็ดสาคูมาก <laughs> นี่เลยนะ ได้มาสองช่องอันนี้พี่ตาลคนกินไปแล้ว มันก็จะกลายเป็นเหมือนเป็นน้ำน้ำ นี่ ไข่ปลาหมึกก็น่ารัก กินอร่อยดุบดับ โอเคพี่ตาลก็ทำสำเร็จเสร็จแล้วนะจ๊ะ ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยนะเจอกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะน้องๆไว้ชมคลิปใหม่ๆของพี่ตาลนะ ยังไงก็บ๊ายบายค่ะคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวมาดูว่าพี่ตาลทำอะไรเล่นอีก คลิปนี้ก็ได้ไข่ปลาหมึกมาแล้วยุบยับมากเลย อร่อยใช้ได้ดีเหมือนกันนะเซตนี้โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ